ครับ วันนี้เฮามาเล่าค่าวสี่บทฮ่ำนางจมของต้านพญาพรหมกั๋นต่อนะครับ อันบทตี้ 4 นี่ก็มาเถิงต๋อน 15 แล้วนะครับ หันก่อ ครับ อันบทนี้มันเป๋นบทสุดท้ายแล้วนะครับ เฮาลองไปกอยแล้วครับ เฮาจะไปกั๋นต่อนะครับ หันก่อ เฮามาดูลักษณะของก๋านเขียนค่าวของเปิ้นก่อนนะครับ อันค่าวพญาพรหมนะ เปิ้นมีหลักก๋านเดินค่าวนะครับ หันก่อ และฉันทลักษณ์นะครับ เปิ้นเอามา ตี้เปิ้นเอามาจากค่าวหงส์หินนะครับ หันก่อ หลักก๋านเดินค่าวก็คือเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้าเนี่ย มันก็จะทำหื้อมัน วรรคตี้ 1 นะครับ วรรคตี้ 1 และวรรคตี้ 3 เนี่ย เน้นหื้อมันเป๋นสามกำไปก่อนนะครับ หันก่อ วรรคตี้ 3 หันก่อ ถ้าสมมุติว่ามันอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นสี่กำได้ เนี่ย หันก่อ มันก็คล้ายๆ กลอนแปดตลาดในภาคกลางแล้วครับ หันก่อ เปิ้นบอกว่าบาทมันมีแปดกำ ถ้าอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นเก้ากำได้ โอเคนะครับ มันก็หลักก๋านมันมาจากโบราณ มันเป๋นอย่างนั้นนะ <laughs> ครับ เฮามาดูฉันทลักษณ์ค่าวเลยนะครับ หันก่อ อันปกติแล้วอันค่าวอะ มันมาจากค่าวหงส์หินนะครับ หันก่อ ก็เปิ้นจะเขียนเป๋นบทเป๋นบทนะครับ หันก่อ บทนึ่งบทมันจะมีอยู่สามบาทนะครับ บาท 1 บาท 2 บาท 3 หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ อันของพญาพรหมนี่เปิ้นก็เอาฉันทลักษณ์ค่าวหงส์หินนั้นมาเขียนเหมือนกั๋นหมดนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ครับ อันมันปกติมันมีสามบาทนี่นะครับ หันก่อ ยกเว้นเปิ้นเอาบาท 1 กับบาท 3 ไปยุบรวมกั๋นเนี่ย มันก็จะเหลืออยู่อัน 2 บาทนะครับ หันก่อ มันก็จะเหลืออยู่ 2 บาทนะครับ หันก่อ ก็อันนี้เป๋นค่าวปกตินะครับ หันก่อ เฮามากอยเลยนะครับ เฮามาไล่กอยเลยนะครับ ท้ายวรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 นะครับ เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงอันสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ อันจุก เป๋นเสียงอันจัตวาครับ โอเคนะครับ อันวรรคตี้ 2 ลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ พะ พะ ไม่ใช่พระนะครับ <laughs> พะ พะ มันเป๋นเสียงตรีสั้นตรีต๋ายนะครับ หันก่อ หันก่อ อันวรรคตี้ 3 ก็ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เอื้อน อันนี้เนี่ย เสียงโทพิเศษโทเมืองเนี่ย หันก่อ <laughs> มันเป๋นเสียงของอันสำเนียงของคนอันจาวไตยวนนะครับ หันก่อ จาวไตยวนเอื้อน บ่ว่าไตยวนเจียงแสน ไตยวนเจียงใหม่ ไตยวนอันสีคิ้วนะครับ ไตยวนสระบุรี ราชบุรี เหมือนกั๋นหมด ก็เอื้อนเล่น <laughs> หันก่อ ไปเป๋มา มันเป๋นเสียงไตยวนนะครับ โอเคนะครับ อันวรรคตี้ 4 ลงด้วยเสียงอันสามัญครับ ตาน ตาน โอเคนะครับ ตาน <laughs> ก่อนจะลงตานเนี่ย หันก่อ ของพญาพรหมเนี่ย ตั๋วหน้าตานเนี่ย สามัญเนี่ย <laughs> กำหน้านี่อันของพญาพรหมเปิ้นจะมีเสียงสามัญและจัตวาเต้านั้นนะครับ กิ๋นตาน จัตวาสามัญ โอเคนะครับ <laughs> ใผเป๋นลูกศิษย์พญาพรหมก็ไปเขียนค่าวก็หื้อไปดูแลพ่องเน่อ บ่ใจ้ว่าเขียนกั๋นไปเลยนะครับ โอเคนะครับ กิ๋นตานนะครับ กิ๋นตาน เลื่อนหน่อยนะครับ มันหากั๋นหน่อยเนาะ <laughs> โอเคครับ มา ต่อไปอันบาทตี้ 2 นะครับ บาทก้อม ค่าวก้อมนะครับ หันก่อ วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 2 นะครับ มา ติ๊ด หันก่อ เป๋นเสียงตรีสั้นครับ หันก่อ เปิ้นหื้อเสียงตรีสั้นตรียาวก็ได้นะ วันนี้ติ๊ด <laughs> พระ วันนี้ตรีสั้นหมด โอเคนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้อัน 2 ลงด้วยเสียงจัตวาครับ ฐาน ฐาน <laughs> ฐาน อันวรรคตี้ 3 มาลงด้วยเสียงอันสามัญครับ บาน บานนะครับ วรรคตี้ 4 หื้อลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เล่น <laughs> เล่น โทพิเศษโทเมือง เล่น เนี่ย มันเป๋นสำเนียงของไตยวนนะครับ โอเคนะครับ ได้ไปสองบาทแล้วนะครับ เอาบาทตี้ 3 นะครับ ใต้วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 นะครับ หันก่อ เปิ้นบอกว่าลงในเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ สาย เป๋นเสียงอันจัตวาครับ โอเคนะครับ อันวรรคตี้ 2 นะครับ วรรคตี้ 2 หื้อลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมือง เส้น เส้นนะครับ หันก่อ วรรคตี้ 3 มาลงด้วยเสียงสามัญครับ หันก่อ วาน วาน เสียงสามัญนะครับ อันวรรคตี้ 4 หื้อลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ จะ ปิดจะ โอเคนะ <laughs> วันนี้เสียงตรีสั้นหมด จะ หันก่อ จะ โอเค เป๋นเสียงตรีสั้นตรีต๋ายนะครับ ได้แล้วนะครับ บาท 1 บาท 2 บาท 3 หันก่อ ได้ครบแล้วนะครับ หันก่อ อันนี้มันเป๋นบาท 1 ของบทต่อไปนะครับ <laughs> เอาหื้อหน้อยเนาะ ว่าใต้วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 นะ ลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ เกย เสียงสามัญเลย <laughs> วันนี้เสียงสามัญนะ โอเคนะครับ ก็อนุโลมมาได้สองเสียงนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้ 2 หื้อได้เสียงอัน ลงด้วยเสียงตรีก็สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ละ ละ เป๋นเสียงตรีสั้นตรีต๋ายนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้ วรรคตี้ 3 มันลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ ต้าน นั่นน่ะ ต้าน <laughs> โทพิเศษโทเมืองนะครับ หันก่อ <laughs> อันวรรคตี้ 4 ลงด้วยเสียงอันสามัญกับไป หันก่อ โอเคนะครับ วรรคก่อนจะอันลงสามัญนะ อันกำหน้าเนี่ย เปิ้น อันของท่านพญาพรหมเปิ้นจะมีเสียงสามัญและจัตวาเต้านั้นนะครับ หรือนะ หรือจัตวาเต้านั้นนะครับ สองเสียงเต้านั้น แล้วก็เจิญไป สามัญ สามัญ หันก่อ บนมันกิ๋นตาน จัตวาสามัญ โอเคนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ ฉันทลักษณ์ ฉันทลักษณ์อันสี อันตั๋วเครื่องหมายสีชมพูเนี่ย ตี้หมายว่าเสียงไว้เนี่ย อันนี้มันเป๋นเสียงของอันฉันทลักษณ์แบบไตยวนนะครับ <laughs> สำเนียงของไตยวน บ่ใจ้เอาเสียงอันไตลื้อมาป่นนะ ไตลื้อกับไตยองนะ ครับ หันก่อ มันเพราะว่ามันออกมาเหมือนกั๋น เหมือนกั๋น หันก่อ มันบ่เหมือนกั๋น เขาก็ชอบแต๊เนาะ เอาอันเนี่ย เอาเสียงอันของอันไตลื้อไตยองมาป่นนะ อย่างกำว่าตั๋วเนี้ย เนี่ย เหมือนลำแรกคือบทอันเนี้ย กำอย่างอี้นะเนี่ย ตั๋วเนี้ย หันก่อ <laughs> อันเนี้ยหมดนะครับ หมด อันเนี้ย หันก่อ หมด มันเป๋นจ๋ำพวกอันเสียงจัตวาเนี่ย ฐานนะครับ หันก่อ ของจาวไตยวนนะครับ หมดกับฐานเนี่ย หันก่อ หมดกับฐานเนี่ย หันก่อ อันนี้หมด อันนี้ฐาน หันก่อ อันเนี้ย อันภาษาไทยเปิ้นออกเสียงเอกเนาะครับ หันก่อ อันไตยวนเปิ้นออกเสียงจัตวานะครับ หมดเสี้ยง หมดสอย ฐาน สัณฐานนะไง จัตวา สัณฐาน หันก่อ แต่อันไตลื้อ อันกับไตยองเปิ้นออกเสียงหมดเสี้ยง หมดสอย <laughs> เป๋นเสียงตรีนะครับ หมดเสี้ยง หมดสอย สัณฐาน สัณฐานนี่ก็สัณฐาน ฐานนะครับ ฐาน มันบ่ฐานนั่น มันฐานไปตางบนปู๊น มันฐานไปตางบนน่ะ สัณฐาน <laughs> ไปตางบนไปมา แล้วจะเอาหมดเนี่ยมาใส่ติดเนี่ย มันคนละเรื่องแล้วครับ หันก่อ หันก่อ มันบ่ใจ้ คนละพวกนะครับ หันก่อ โอเคเนาะ หันก่อ เฮาไปกอยอันตั๋วอันนี่หรอ เนี่ย ตั๋วอันล้านนาเนี่ย หันก่อ หันก่อ เนี่ย หมด หันก่อ หมด หันก่อ มันฐานเนี่ย มันพวกเดียวกั๋นโน่นเนี่ย หมดกับฐานเนี่ย หันก่อ ถ้าจะเอาหมดเนี่ย เอาหมดเนี่ยแป๋งไปเป๋นมดเนี่ยหรอ หันก่อ เอาต๋ามเสียงอันนั้น ไตลื้อกับไตยองอะ เปิ้น ใจ้ คนละอันละ ไป อันนั้น นี่ หันก่อ เนี่ย ไตลื้อไตยองเปิ้นออกมด มดเสี้ยง มดซ้อย เอามดมาใส่ติ๊ดเนี่ย มันคนละเรื่อง หันก่อ มด หันก่อ มดนะก็ต้านออกมดจริงอะ แต่ติ๊ดเนี่ย ไอ้ติ๊ดเนี่ย ติ๊ดเนี่ย ติ๊ด ติ๊ด ติ๊ดเนี่ย แต่ต้านออกเป๋นเสียงโทนะครับ ไตลื้อกับไตยองเป๋นตีดนะครับ ตีดนะครับ จุนี่ก็เป๋นจู้ จู้นะครับ มันบ่จุครับ มันจู้ มันจู้ เสียงโทนะ จู้ติดนะครับ จู้ติดนะครับ จู้ติดนะ อันนี้เนี่ยก็อัน เนี่ย อันนี้ ภาษาอันเนี้ย ภาษาล้านนานี่มันเขียนเหมือนกั๋นหมดนะครับ หันก่อ อันไตยวนเปิ้นมดนะครับ อันเนี้ยมด แล้วก็สันฐาน หันก่อ แต่อันไตลื้อเปิ้นมดนะครับ มด มด หันก่อ ออกเสียงตรีแล้วก็มด อันฐานนี่ก็สันฐาน ฐานมันตังบนมันเสียงตรีเหมือนกั๋น หันก่อ แล้วก็ติ๊ดนี่มัน อันไตลื้อกับไตยองเปิ้นออกตีดนะครับ ตีด <laughs> เป๋นเสียงโทแล้วก็ตีด จุนี่ก็เป๋นจู้ จู้นะครับ จู้ติดนะ จู้ จู้ติดนี่ก็จู้ติด <laughs> อันไต หันก่อ อันไตยวนเปิ้นจุติดนะครับ จุติด <laughs> โอเคนะ หันก่อ มันสับสนนะครับ หันก่อ ต้านจะเอามดเนี่ย มด อันเนี้ย อ่านมดอะ อ่านมดแล้วมาใส่ติดเนี่ย มันคนละเรื่องกั๋นเลยครับ หันก่อ อย่าไปสับสนนะครับ เอา อันเนี้ย เอา อันเป๋นเสียงอันนี้มันเป๋นเสียงของอัน อันเป๋นอัน มันเป๋นอันของอัน ไอ้ตี้สีชมพูเนี่ย มันเป๋นฉันทลักษณ์ของอันสำเนียงไตยวนนะครับ <laughs> ต้านจะไปเอามาปนบ่ได้ เพราะว่าเนี่ย หันก่อ อันนี้ นี่ หันก่อ โทเสียงเอื้อนเนี่ย หันก่อ โทพิเศษเนี่ย โทพิเศษตั๋วเมืองเนี่ย ไตลื้อกับไตยองเปิ้นออกเอื้อน <laughs> เหือด เอื้อน เนี่ย หันก่อ ไตลื้อกับไตยองเปิ้นอัน ไอ้เสียงโทพิเศษเนี่ยเปิ้นออกเสียงเอกแล้วก็เป๋นเอื้อนนะ เป๋นเอื้อน หันก่อ เหือดนี่ก็เป๋น อันเสียงเอกนี่เปิ้นก๋ายเป๋นเสียงจัตวา เป๋นเหือดเอื้อน <laughs> เหือดเอื้อนนะ เนี่ย เอาละ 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 สรุปแล้ว ต้านอย่าไปเอาเสียงไตลื้อกับไตยองมาปนนะครับ หันก่อ ไอ้สีชมพูตี้หมายไว้หื้อเนี่ย มันเป๋นเสียงอันสำเนียงของไตยวนนะ ต๋ามตี้ผมอู้ อบ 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 อบเนี่ย <laughs> ฟังไว้ ฟังไว้เนี่ย อู้ อบ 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 เนี่ย คือสำเนียงของไตยวนเป๋นอย่างอี้นะครับ <laughs> เอาละ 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 ต้านฮู้ละ ฉันทลักษณ์มันเป๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ แล้วก็ต้านฮู้ก็ว่ามันเปิ้นฮ้องว่าค่าวเนี่ยมันมาจากใดอย่างใดนะครับ หันก่อ มันเป๋นอย่างอี้นะครับ เปิ้นเอากำตายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ย ตาน เล่นจะ เนี่ย ไป เนี่ย เปิ้นเอากำตายของแต่ละบาทเนี่ย เอาไปกองกับ ใต้วรรคตี้สองของบาทต่อไปนะ ก๊องก็คือสัมผัสสระนะ ตานเอามาสัมผัสสระกับฐานเนี่ย เล่น เอามาสัมผัสกับเส้นเนี่ย จะเอามาสัมผัสกับละเนี่ย มันก็จะก๊องอี้ไปกู้บาทกู้บาท ทั้งไงมา มันมีกี่บาทกู้บาทก็ก๊องเอาอี้ไปเลยนะ มันจะยาวได้ก็หื้อมันยาวไปนะครับ ยาว มันเจื้อกค่าวก็หื้อมันยาวไปเลยนะ โอเคนะ อันเมินๆ ไป อัน โอ้ มันเจื้อกค่าวนี่มันยาวไปเนาะครับ เปิ้นตัดเจื้อกออกเนี่ย เหลือก็ค่าวอย่างเดียวนะครับ <laughs> ปัจจุบันนี้เปิ้นฮ้องว่าค่าวนะครับ มา เปิ้นฮ้องว่าค่าวนะครับ โอเคนะครับ <laughs> เอาละ ต้านฮู้ละ อันระหว่างบาทนี่เปิ้นจะเอาสระไปก๊องกั๋นนะครับ เอาละ ระหว่างวรรคเฮาเปิ้นจะได้กั๋นครับ เอาละ เฮามาอู้ไปกู้ไปกู้ไปนะครับ หันก่อ ระหว่างวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 เนี่ยจัดเป๋นกู้ตี้ 1 นะครับ วรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 เนี่ยจัดเป๋นกู้ตี้ 2 นะครับ วรรคตี้ 3 วรรคตี้ 4 เนี่ย จัดเป๋นกู้ตี้ 3 นะครับ หันก่อ เอาละ อู้เถิงวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 นี่ก่อนนะครับ ครับ ในค่าวหงส์หินนั้นนะ อันวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 เนี่ย เปิ้นถือว่าอันก๋านสัมผัสน่ะ <laughs> เป๋นอัน เปิ้นจะเน้นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่นะครับ <laughs> ในค่าวหงส์หินนะครับ หันก่อ <laughs> ค่าวหงส์หินเนี่ยมันเป๋นอาจ๋ารย์ของท่านพญาพรหมนะครับ <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ ท่านได้ไปชำระมาในสมัยอันหนุ่มๆ นะ <laughs> ต๋อนไปอยู่กับเจ้าหลวงลำปางนะ หันก่อ ค่าวหงส์หินเนี่ยเปิ้นบอกว่าวรรค 1 วรรค 2 นี่เปิ้นเน้นสัมผัสสระ สัมผัสอันเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ สระเปิ้นบ่เกี่ยวกั๋นก็ หันก่อ แต่ของท่านพญาพรหมเนี่ยพยายามเน้นอันเอาสระหื้อมันสัมผัสได้น้อยนะครับ หันก่อ แล้วมันก็จะดีกว่าค่าวหงส์หินหน้อย เอาสัก 50-50 นะ <laughs> 40-50% โอเคนะ เอามาก็ไล่ก่อนละ ก๋านโกนจุกตำบุญ จุกกับบุญ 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 หันก่อ จุกกับบุญ หันก่อ อันนี้ก็อันสระอุเหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ อันถือว่าเป๋นเรือนๆ นะ จุกกับบุญเนี่ย <laughs> มันสระอุเหมือนกั๋นครับ สระอุ จุกบุญ จุกบุญ <laughs> โอเคนะ หันก่อ อันนี้สระสัมผัสเรือนๆ นะครับ จุกกับบุญ <laughs> มันสระอุเหมือนกั๋นครับ โอเคนะครับ หันก่อ อันต่อไปแล้ว หากมีจุติดลับแลง อันนี้สัมผัสอันแบบเนื้อเรื่องเต๋มเปานะครับ หันก่อ อันมีเป๋นสัมผัสเนื้อเรื่องเต๋มเปานะ ติดลับแลง โอเคนะ มันบ่เกี่ยวสระอิดสระเอนะ ต่อไปแล้ว พ่องไต่ต๋ามสายจาติเจื๊อ สายกับจาติเจื๊อเนี่ย มันก็ อันนี้ก็สัมผัสแบบอันเรือนๆ เหมือนกับจุกกับบุญเนี่ย สระอาเหมือนกั๋นครับ อันนี้สัมผัสสระครับ สัมผัสสระ แต่มันคนละอัน คนละตั๋วสะกด มันก็เลยไปคนละลายนะครับ หันก่อ สายจ๊าด หันก่อ สายจ๊าด หันก่อ อันนี้จุกกับบุญ <laughs> โอเคนะ ต่อไปละ ฝูงหมู่จุมเกยบ่เสย อันนี้สระเต็มเป่าเลยนะ ไอ้เกย ไอ้เจอเกยก็เสย โอเคนะครับ <laughs> เอาละ สรุปแล้วก็มีสัมผัสสระอยู่ตี้นึ่งครับ สระเต็มๆ นะ ตี้นึ่ง แล้วก็สัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องตี้นึ่งครับ อันสัมผัสเลือนๆ เลือนๆ ก็อันเนี้ย เลือนๆ เทียมๆ เนี่ย สองตี้ โอเคนะครับ <laughs> เอาละ ต่อไป วรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะครับ อันวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะ หันก่อ อันโดยปกติแล้ว อันวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 นี่จะต้องทำหน้าตี้เป๋นเจ็ดตั๋วเตียวไปก่อนนะครับ หันก่อ เจ็ดตั๋วเตียว วรรคตี้ 3 นี่จะต้องทำหน้าตี้เป๋นสามตั๋วเหลียวนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เฮามาอู้เถิงอันวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทก้อมค่าวก้อมนี่ก่อน หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย เปิ้นหื้อเน้นนะ เน้นหื้อเหลียวนะครับ เหลียวไปหาต๊ายวรรคตี้ 2 นี่แบบสระนะครับ หันก่อ บานเหลียวมาหาฐานเนี่ย โอเคแล้ว เน้นนะ เน้นหื้อมันเหลียวไปนะครับ หันก่อ บานเหลียวมาหาฐาน อันก็เน้นนะ ก็บ่ได้บังคับนะครับ เพราะมันว่ามันมีอันข้อยกเว้นอยู่ว่า ถ้าว่าไอ้กำว่าบานเนี่ย เสียงสามัญเนี่ย มันเป๋นเสียงอื่นๆ เนี่ย เป๋นบาน เป๋นบาน เป๋นบ้าน ไอ้บาน บ้าน บ้านน่ะ มันจะต้องไปไว้ตางหน้าปู้นละ ลงด้วยเสียงสามัญเนาะ เพราะว่าอันนั้นเนี่ย ต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทก้อมค่าวก้อมเนี่ย เปิ้นหื้อลงด้วยเสียงสามัญลูกครับ จะต้องเอาบาน บาน บ้านไปไว้ตางหน้าปู้น แล้วก็ลงเสียงสามัญต๊ายวรรคตี้ 3 นี่นะครับ หันก่อ แล้วก็แต่งหื้อมันเป๋นหัวเฮือโยง หันก่อครับ หันก่อ อันนี้ก็บอกอัน ไปอธิบายไปหลายเตื้อแล้ว ท่านไปฟื้นๆ ดูนะครับ หันก่อ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 นะ และวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย อันนี้เปิ้นอนุโลมหื้อเหลียวนะครับ สามตั๋วเหลียวนะ <laughs> เหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ โอเคไหม เอื้อน เหลียวมาหาพระ <laughs> อันนี้มันเหลียวแบบอันเนื้อเรื่องนะ เอาเรื่องเป๋นใหญ่ใช่ไหม เพราะว่าต๊ายวรรคตี้ 3 นี่เปิ้นก๋ำหนดว่าเป๋นเสียงอันโทเมือง โทพิเศษ โทเมือง มันบ่สามารถตี้จะเอาพระนะ อัน อะ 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 ละ ละ มาไว้ตรงนี้บ่ได้ เพราะว่ามันบ่ได้ เพราะว่ามัน อันต๊ายวรรคตี้ 3 นี่เปิ้นก๋ำหนดว่าเป๋นเสียงอัน เสียงอันโทพิเศษโทเมืองแล้วก็ หันก่อ มันก็จะต้องเหลียวไปหาอันแบบอันเนื้อเรื่องนะครับ หันก่อ มันจะเป๋นอันเหลียวแบบอันสระได้ก็โอเค มันก็น่าจะเป๋นอันสระเสียงยาวนะ เสียงตรียาวนะครับ <laughs> อันนี้วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 นี่เราก็หันก่อ วงวาน วานเหลียวมาหาเส้น <laughs> หันก่อ วานเหลียวหาเส้นเนี่ย อันนี้ก็เหลียว อันนี้เหลียวแบบอันเนื้อเรื่องนะครับ แต่เปิ้นเอาสระเอ็น สระเอ็นเนี่ยมาไว้ตังหน้าเนี่ย หันก่อ อันเนี้ยเปิ้นฮ้องว่าหัวเฮือโยงนะครับ หันก่อ เอามาก้องไว้ตังหน้าเนี่ยนะ ไอ้เป๋นเนี่ย เป๋นเนี่ย หันก่อ เป๋นกับเส้นเนี่ย หันก่อ เอามาก้องกับหน้าเนี่ย หันก่อ อันนี้ก็เป๋นหัวเฮือโยงนะครับ หัวเฮือโยงนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันนี้ลอ อันนี้ลอ อันนี้ต้าน หันก่อ ต้านเหลียวมาหาละ <laughs> อันนี้ก็แบบเนื้อเรื่อง หันก่อ โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะครับ อ่านวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะ ของบาทตี้ 3 และบาทตี้ 3 และบาทตี้ 1 เนี่ย โอเคนะครับ หันก่อ บาทตี้ 1 เนี่ย บาทตี้ 1 เนี่ย โอเคนะครับ อันเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเนี่ย สมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะ เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ เปิ้นจะพิมพ์ติดๆๆๆ กั๋นนะครับ หันก่อ เพราะว่าเปิ้นถือว่าอันสองตั๋วหลังเนี่ย สองตั๋วหลังเนี่ย อาจจะไปสัมผัสกับสามตั๋วหน้า หรือสี่ตั๋วหน้านี่ได้ หันก่อเนี่ย สามตั๋วหน้าหรือสี่ตั๋วหน้าเนี่ยได้ ด้วยสระ หรือด้วยอักษร โอเคนะครับ ฮะ เอามาก้อยไล่ก้อยละ เอื้อนกิ๋น ก็บ่เกี่ยวกั๋น โอเค วานปิด ก็บ่เกี่ยวกั๋น ต้านเจิญ ก็บ่เกี่ยวกั๋น หันก่อ มันบ่เกี่ยว บ่สัมผัสสักอย่าง บัดนี้นะครับ หันก่อ ก็บอกหื้อฮู้เลยเนาะ ว่าอันเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้ว เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ <laughs> เปิ้นจะพิมพ์ติดๆๆๆ กั๋นนะครับ หันก่อ ปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกเป๋นสองวรรค สองวรรค หันก่อครับ วรรคต๊ายของบาทตี้ 3 และบาทตี้ 1 เนี่ย โอเคนะครับ มันก็จะหันทุกบาททุกบาทมันจะมีสี่วรรค สี่วรรคเหมือนตี้เฮาหันปัจจุบันเนี่ย เหตุผลก็คืออันต๊ายวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นก๋ำหนดแล้วว่าเสียงอันโทพิเศษโทเมืองแล้วครับ หันก่อ ต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย มันมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นก็คือเสียงสามัญนะครับ หันก่อ เนี่ย มันเป๋น หันก่อ อู้อี้ก็ท่านคงเข้าใจ๋แล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อันต่อไปวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทก้อมค่าวก้อมนี่แหละครับ หันก่อ อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกับอันวรรค 1 วรรค 2 ตังหน้าเนี่ย ก็เน้นแบบสระก็ได้ สระ อันแบบเนื้อเรื่องก็ได้ แบบสระก็ได้ กึ่งๆ กั๋นนะ เอาอันใดอันใดได้ก็ได้ เอาไป หันก่อ ปุ่นจมบาน ตำตาน หันก่อ สระอาน สระอานได้ สระอาน สระอานก็ดีไปนะครับ หันก่อ ก็สัมผัสสระก็ได้ บ่สัมผัสก็ได้ <laughs> โอเคนะ หันก่อ ตำตานม่วนเล่น ได้ก็ดี บ่ได้ก็บ่เป๋นหยัง โอเคนะครับ หันก่อ เอาละ ต้านหันแล้วนะครับ สัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรค อู้ไปหมดแล้วนะ ถ่องแกะถ่องแก่นนั่นนะครับ ท่านคงเข้าใจ๋แล้วนะครับ มันเป๋นอย่างอี้นะ ค่าว <laughs> แต่ก็ยังว่านะครับ อันทะพญาพรหมเนี่ยเปิ้นยัง เปิ้นยังบ่ลืมอันหลักก๋านของอันค่าวหงส์หินเนี่ยนะครับ <laughs> เปิ้นนอกจากอันเนี่ย สัมผัสอันอย่างหมู่นี้นะ นอกจากนี้เปิ้นยังจะเน้นอยู่แถมสามสี่อย่างก่อนนะครับ <laughs> ตี้หื้อค่าวมันมื่นลื่นไหลนะ หื้อมันจ๊อยกั๋นไปเลิศๆๆๆ อันอ่านก็อ่านไปเลิศๆๆๆ หันก่อ อันแรกตี้เปิ้นจะเน้นก็คือ เน้นเอกส่งนะครับ หันก่อ อันเอกส่งนั่นมันก็เยอะเนี่ย อย่างเนี้ย เปิ้นหันเสียงตรีอยู่นั่นน่ะ เสียงโทพิเศษอยู่ไหนเนี่ย เสียงตรีเนี่ย เสียงโทพิเศษอยู่ตี้ไหนเนี่ย เปิ้นจะพยายามหาเอกส่งเข้าไปใส่หื้อก่อนนะครับ หันก่อ อันเอกส่งนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม้เอกเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงโทนะครับ แล้วก็เสียงเอก แล้วก็เสียงโทนะ หันก่อ หันก่อ โอเคนะครับ เดี๋ยวเฮาไปไล่ก่อนนะ สี่แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ อันตี้สองนั่นก็คืออันเน้นกำ อันเน้นอักษร กำตี้เป๋นอักษรเดียวกั๋นนะ ติดตั๋วสองกั๋น หันก่อ อย่างเนี่ย ลับแลงเนี่ยเป๋นลอลอ หันก่อ จาดเจื้อ หันก่อ จาดเจื้อ หันก่อ ไต่ต๋าม หันก่อ มันเป๋นอย่างเนี้ย เน้นหื้อมันนักๆ วงวาน อย่างเงี้ยนะครับ หันก่อ เน้นหื้อมันได้นักๆ แล้วมันก็จะม่วนไปเองนะครับ หันก่อ มันจะไหลลื่น ไหลลื่นไปเอง หันก่อ อันตี้สามตี้เปิ้นจะเน้นน่ะ ก็คือเน้นกำตี้มันเป๋นอันสระอันตั๋วเดียวกั๋นนะ สองตั๋วติดกั๋นนะ อย่างเช่นตั๋วนี้ก็ได้สระเอือ สระเอือ หันก่อ เหือดเอื้อนเนี่ย เหือดกับเอื้อนเนี่ย มันสระเอือเหมือนกั๋นครับ หันก่อ อันนี้มันเหือด มันสะกดด้วยตั๋วดอดะ ดอเด็ก อันนี้มันสะกดด้วยตั๋วนอหนู มันสระเอือเหมือนกั๋นครับ มันตึงเหือดตึงเอื้อน <laughs> โอเคนะ ก็คือสระเดียวกั๋นนะ สองตั๋วติดกั๋นนะ โอเคนะครับ อันต๋ามสายอีกอย่างได้นะครับ ต๋ามสายเนี่ย มันสระอาตึงกู้ หันก่อ สระอาตึงกู้ หันก่อ โอเคนะครับ อันตี้สี่นะ ตี้เปิ้นจะเน้นนะ เน้นก็คือเน้นอันกำซ้ำม่วนนะครับ หันก่อ ซ้ำม่วน พญาพรหมนี่มันใส่บ่อยๆ นะครับ หันก่อ ใส่บ่อยๆ อย่างเช่น ไปปู๊น ไปเพ่ <laughs> กำว่าไปมันซ้ำแล้วมันม่วนนะครับ หันก่อ มาหั้น มานี่ <laughs> มา มาแล้วมันซ้ำแล้วม่วน เฮามาไล่ก่อนแล้วกั๋นไหม เอาละ ไล่ก่อนแล้ว ก๋านโก๋น ก๋านโก๋นนี่มันเป๋น กก นะ กก <laughs> ก๋านโก๋น <laughs> จุก ตำบุญ บวชพระ พระมันเสียงตรีครับ อันบวชนี่มันเป๋นอันเสียงเอกเน้อยนะ บวช บวช บวชพระ มันบวชนะ เป๋นเสียงเอกโดยก๋ำเนิดเลยนะ บ่ต้องมีไม้ <laughs> บ่ต้องมีไม้เหยาะไม้หยัง มันบวชเวลาบวชพระ บวชพระ หันก่อ บวชส่งพระนะครับ เอกส่งนะครับ หันก่อ แล้วก็เอื้อนน่ะมันเสียงโทพิเศษ หันก่อ เหือดนี่มันเป๋นเสียงเอกโดยก๋ำเนิดนะ บ่เป๋นเสียงเอกนะ หันก่อ ตึงบ่ตึงเหือดเนี่ย ส่งเอื้อน <laughs> หันก่อ เอาสองตั๋วส่งเลยไหม <laughs> เหือดเอื้อนเลย แล้วลงด้วยกลิ่นตาน หันก่อ อัน จัตวาสามัญนะครับ โอเคนะครับ หันก่อ อ่านได้ไปละ หันก่อ ต่อไป หากมีจุติด ติดมันเสียงตรี จุมันเสียงตรี หันก่อ อันหากเนี่ยมันเป๋นอันเสียงเอกโดยก๋ำเนิดนะครับ หันก่อ เป๋นเอกส่งนะครับ เอาหากไปส่งไอ้ไก่อยู่ตังหน้า มันจะส่งตึงจุ ส่งตึงติด <laughs> หากมีจุติด โอเคนะครับ ลับแลง ลับแลงมันเป๋น ลอ ลอนะ ลอ ลอ สัณฐาน ปุ่นจมบาน ปุ่นจมบาน ตำตาน ไอ้ตอตอนะ ไอ้เนี่ย ตำตานเนี่ยเป๋นตอตอ แล้วก็ม่วนเล่น เล่นนี่มันเป๋นอันเล่นเสียงโทพิเศษนะ ม่วนนะมันเป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับ ไม้เอกเสียงโท ม่วนเล่น เนี่ยเป๋นเอกส่งนะครับ ไม้เอกส่ง ม่วนเล่น หันก่อ โอเคนะครับ พ่องไต่ต๋าม ไต่กับต๋ามเนี่ยมันเป๋นอันตอตอนะครับ ตอตอ ไต่ต๋าม อันเนี้ยตอตอนะครับ พ่องไต่ต๋าม ต๋ามสายนะครับ ต๋ามกับสายเนี่ย หันก่อ มันเป๋นสระอากู้นะครับ หันก่อ สัมผัสแบบเลือนๆ นะครับ หันก่อ ต๋ามสายนะครับ จาดเจื้อ จาดเจื้อเนี่ยมันเป๋นอันจอจอนะครับ จาดเจื้อเนี่ย หันก่อ จาดเจื้อมันเป๋นจอจอนะ แถมบ่ปอ ไอ้เจื้อเนี่ยมันเป๋นเสียงตรี ไอ้จาดเนี่ย จาดมันเป๋นเสียงโทนะครับ เนี่ย จาดเสียงโทนะครับ จาดส่งเจื้อ หันก่อ แล้วก็เป๋นจอจอแถม <laughs> จาดเจื้อนะ หันก่อ เอกส่งนะครับ จาดนะ จาดเจื้อ แล้วก็เป๋นจอจอ <laughs> เครือเส้นนะครับ หันก่อ อันเป๋นวงวาน วงวานนี่มันเป๋นวอวอนะครับ วอวอ ปิดจะ ปิดจะเนี่ย อันจะมันเสียงตรีหันก่อ อันปิดก็เสียงตรีหันก่อ อันนี้มันบ่มีเอกส่ง เปิ้นก็เอาเสียงตรีกู้เนี่ย อันถูไถกั๋นไป บ่ส่งนะ บ่ส่ง แต่ถูมันถูไถกั๋นไป ก็คือปิดจะนะครับ ปิดจะ โอเคแล้ว หันก่อ อันถูไถกั๋นไปนะครับ ฝูงหมู่จุม หมู่จุมเกย อันหมู่กับจุมนี่ก็ถือว่าเป๋นอันสระกู้นะ สระอู สระอู ถือว่าอันเดียวกั๋นนะ ฝูงหมู่ อันฝูงหมู่นั่นก็สระอู สระอู หันก่อ อันจุมนี่ก็เหมือนกั๋น มันถือว่าเป๋นอันจ๋ำพวกเดียวกั๋น สระอู สระอูเนี่ย โอเคนะครับ เป๋นอันสระกู้นะครับ หันก่อ ตึงฝูงหมู่แล้วก็หมู่จุม โอเคนะครับ เถิงหมู่จุมเกย บ่เสยตอดละ ตอดละ ละ ละนี่มันเสียงตรีนะ ละมันเสียงตรีต๋าย ไอ้ตอดเนี่ย ตอดมันเป๋นเสียงโทนะครับเนี่ย ตอดนะเป๋นเอกส่งนะครับ <laughs> เอกส่งนะมันเสียงโทเนี่ย ตอดส่งละ หันก่อ แถมบ่ปอเปิ้นเอาบ่ส่งแถมตั๋วนะ บ่ส่งละ หันก่อ ตึงบ่ตึงตอดส่งละ หันก่อ มาบอกต้าน มาบอกต้าน ไอ้ต้าน ต้านเสียงโทพิเศษนะ ไอ้บอก บอกนี่มันเป๋นอันเสียงเอกโดยก๋ำเนิดนะครับ หันก่อ เป๋นเอกส่งนะครับ บอกต้าน <laughs> แล้วก็เจิญไป หันก่อ เจิญไป เสียงสามัญ สามัญนะครับ เจิญไป หันก่อ โอเคนะครับ เอาละ ต้านหันฮู้แล้วนะครับ วิธีเขียนค่าวของต้านพญาพรหมมันเป๋นอี้นะครับ <laughs> ครับ ก่อนตี้จะไปอ่านกั๋นต่อนะ ขอจิบน้ำก่อนนะครับ ก๋านโกนจุก ตำบุญบวชพระ บ่เหมือน บ่ใจ้ว่า บ่เหือดเอื้อนกิ๋นตาน โต้ษที หากมีจุติด ลับแลงสัณฐาน ปุนจมบาน ตำตานม่วนเล่น พ่องไต่ต๋ามสาย จาติเจื๊อเครือเส้น อันเป๋นวงศ์วานปิจจะ ฝูงหมู่จุมเกย บ่เสยตอดละ มาบอกต้านเจิญไป เขาตอดเลี้ยง ข้าวน้ำปัจจัย ต๋ามฮีตเมืองไต จัดแจ๋งแต่งสร้าง ของกิ๋นสังบ่บกเหือดแห้ง เหมือนนายแปงหากฮู้ จักบอกนายแปง เจ้าแป้งกิ๋นกู้ บ่ใจ้กลิ่นนะครับ กิ๋นกู้ เขาแต่งต้อนหลายอัน มีพร่ำพร้อม โต๊ะโตกกั๋วขัน ของจืนเจ้ามัน ของหวานใส่ด้วย กันจักจ๋าว่าไปด้วยถ้วย ก็กั๋วกำยาวข้าวนัก <laughs> ครับ อันนี้แส้งนะครับ แส้ง บ่ใจ้สร้างนะครับ แส้งนะครับ โทษที ครับ ก็มันก็พร่ำ <laughs> มันจะหมดแล้วนะครับ หันก่อ ก็หมดเนี่ย หมดบทตี้ 4 นี่ก็จะส่งไปหื้อนางจม พวกเมืองแป้ปู้นนะครับ หันก่อ ครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ